ครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตเอ่อ demo ให้ดูนะครับว่า ไอตัวระบบ Smart Room เนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ เราจะมี Raspberry Pi นะครับกับ เอ่อ Arduino ตัว Arduino เนี่ยเอาไว้อ่าน ค่าเซนเซอร์จาก Temp Sensor นะครับเพราะว่า Raspberry Pi เนี่ยไม่มีตัวอ่านที่เป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ เราต้องใช้เอ่อ Arduino ซึ่งมีช่องรับสัญญาณอนาล็อก แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านสาย เอ่อเป็น Serial Communication ไปที่ Raspberry Pi นะครับ แล้วก็ Raspberry Pi จะได้รับค่าจากเซนเซอร์ไปครับ แล้วก็ Raspberry Pi จะจะใช้ มีกล้องครับ ซึ่งเอาไว้ทำเอ่อ Object Detection นะครับ เป็นโปรแกรมตัวนี้ครับ เป็น Object Detection ว่า เอ่อเฟรมรูปเฟรมจากกล้องเนี่ย เอ่อมัน detect ได้อะไรบ้าง เจออะไรบ้าง แต่ว่าใน เอ่อกรณีนี้เนี่ยเหมือน frame rate จะค่อนข้างจะต่ำนะครับ ก็เลยภาพมันจะกระตุกนิดนึง ครับ โอเค ถัดมาจะเป็น dashboard นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่า ในห้องนี้เนี่ย เอ่อตอนนี้ มีคนอยู่ไหม ถ้าเป็นหนึ่งก็คือมี ถ้าไม่มีก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง เอ่อหันกล้องออกให้ดูนะครับ ว่าว่าถ้าเกิดมันไม่เจอคนเนี่ย มัน มันมันจะขึ้นบน dashboard ยังไง โอเคครับ ตอนนี้มันยังเห็นคนอยู่นะครับ เดี๋ยว ต้องรออีกสักพักหนึ่ง frame rate มันต่ำครับ ต้องรอมัน อ่า ตอนนี้มันเป็นศูนย์แล้วนะครับ ซึ่งมัน detect เป็น bed ครับแต่น่าจะเป็น เอ่อ โอเค ถ้าเราเห็นใน dashboard เนี่ย มันจะขึ้นเลยว่า อ่ะ ตอนนี้ไม่มีคนละ เป็น status เป็นศูนย์นะครับ โอเค ก็เนี่ยที่เห็นในกล้องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วถ้าเกิดเรากลับมาให้มันเห็นคนเหมือนเดิม มันก็ มันก็จะ กราฟเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นไปครับ ส่วนตรงนี้เป็น room temperature ซึ่ง อย่างที่บอกไปครับว่ามันมาจากค่าเซนเซอร์นะครับ เนี่ยที่ที่เชื่อมต่อกับ Arduino อยู่ แต่ว่าค่าใน dashboard เนี่ยเราจะเห็นว่าค่ามันค่อนข้างจะแกว่งพอสมควรอาจจะเป็นที่เซนเซอร์ เอ่อหรือว่าจะอาจจะเป็นที่โวลต์ ไม่พอนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องลองดูนะครับ โอเค แล้วตัวต่อมาเป็นเอ่อเป็น แอล อี ดี control นะครับแล้วซึ่งเราสามารถ control ไอตัว แอล อี ดี เนี่ยที่อยู่บนบอร์ดเนี่ย ใช้โดยใช้ไอปุ่มปุ่มสวิตช์ตรง dashboard ของเราได้ เช่นสมมติว่าเรากด ปุ๊บ มันก็จะ on ใช่ไหมครับขึ้นสีเขียวอ่ะ ก็จะเห็นว่าไฟติดแล้ว ถ้าเกิดเรา off ปุ๊บ มันก็จะ ออกแล้วครับ ทีนี้ในส่วนของเอ่อไอตัว dashboard เนี่ยเราใช้เป็น Node-RED นะครับ ซึ่งซึ่งใช้งานได้ง่ายมากเลยก็คือเออเป็นตัวนี้นะครับ dashboard ก็คือเราสร้างสวิตช์มาใช่ไหมครับ เราก็เชื่อมกับ จี พี ไอ โอ ของ Raspberry Pi ได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นเป็นตัวของสวิตช์ที่เรากดเมื่อกี้แล้วมันจะขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ room temp เนี่ย เออมันส่งผ่าน เอ็ม คิว ที ที นะ เป็นโปรโตคอลที่เอาไว้ส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ people status ก็เหมือนกันครับ เป็นส่งผ่าน เอ็ม คิว ที ที เหมือนกันครับ ก็ทีนี้เอ่อตัวข้อมูลเนี่ยส่งมาจากตัว Raspberry Pi นะครับ แล้วก็ส่งจริงๆก็เข้า Raspberry Pi อีกเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะเข้าเข้าบน Node-RED นี้เป็นอันนี้จะเป็นเออเป็นเหมือนเป็น receiver ครับ เป็นเขาจะใช้คำว่าเออ subscriber ครับ ส่วนตัว publisher เนี่ยจะเป็นตัว Raspberry Pi ที่ที่เป็นโปรแกรมเอ่อไอตัวเนี้ยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ที่ pub publish message เข้าไปให้ subscriber ได้รับ ก็จะได้รับเป็น room temperature มาอย่างนี้ครับ แล้วก็เราก็เอาขึ้น dashboard ได้เลย ซึ่ง dashboard เนี่ยจะอยู่ตรงมุมนี้ครับ ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้น dashboard ซึ่ง dashboard เนี่ยเราสามารถ deploy บนอุปกรณ์ไหนก็ได้ที่เราใส่ ไอ พี address แล้วก็เอ่อ port number แล้วก็ slash ui นะครับ ซึ่งอันที่นี้ผมเข้าใน iPad ก็ได้มันก็คือเข้า ไอ พี address ของ Raspberry Pi แล้วก็ port นะครับ แล้วก็ ยู ไอ มันก็จะเข้าอันนี้ให้เลยครับ หรือเราใช้ในโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันครับ เราสามารถใช้ผ่านอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็จะสามารถเเข้าถึง dashboard ตรงนี้ได้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ